เรากำลังสำรวจ ชีวิตหรือจิตใต้สำนึกของเรา ที่มันเผชิญกับ บททดสอบ หรือเผชิญกับ การกระแทกกระทัน การ ถาโถมของ โลกสมมุติ ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้ง เต็มไปด้วย ความรุนแรง หรือบางคนอาจจะเรียกว่าโลก ที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย ความจริงแล้วมันก็มีความสวยงาม ซ่อนอยู่เสมอ เหมือนกับในธรรมชาติที่เราก็มักจะพบเห็นว่า มันก็ซ่อนบางสิ่งบางอย่าง ที่มัน งดงามอยู่ในความรู้สึกอยู่ในความทรงจำ อยู่ในกระแสจิตของเราตลอดเวลา เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นชีวิต ในแบบที่เรียบง่ายในแบบที่เป็น ตัวตนของเราอย่างแท้จริงเป็นอิสระจากอีโก้ ไม่ติดยึดอยู่กับความเห็นแก่ตัว มีความอ่อนโยนมีความเมตตาให้มากขึ้น เราก็จะพบกับ ชีวิตที่ เรียบง่าย และมีคุณค่าอย่างแท้จริง และนี่คือการใช้ชีวิตในช่วง work from home ทำงานอยู่กับบ้าน ในช่วงที่เรากำลังเผชิญกับบททดสอบที่แสนสาหัสของโลกในช่วงที่เราต้องกล้าที่จะเดินไปข้างหน้า move on ไปสู่ชีวิตที่เหนือกว่าให้กำลังใจตัวเองและก็ให้กำลังใจกับทุกๆคนเพื่อที่จะก้าวข้ามช่วงเวลาที่เรากำลังฝ่าฟันนี้ไปสู่ ชีวิต ที่มีความหมายและงดงามอย่างแท้จริง